Stoneage Tame เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว Stoneage Tame เกม RPG ผจญภัยยุคก่อนประวัติศาสตร์แบบ Idle ดำดิ่งสู่โลกยุคก่อนประวัติศาสตร์อันกว้างใหญ่ ที่ราชา Mecha-T-Rex ป่าเถื่อนกำลังคุกคาม คุณจะต้องรวมพลังกับเหล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่และฝึกฝนไดโนเสาร์ทรงพลังเพื่อปกป้องโลก จากการทำลายล้างผูกมิตรและสะสมไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ ที่มีทักษะเฉพาะตัวสร้างคอลเลกชันที่แข็งแกร่งที่สุด พร้อมระบบ Idle Progression ที่ให้เผ่าของคุณทำงานและสะสมทรัพยากรแม้ในขณะที่คุณออฟไลน์ พัฒนาและขยายหมู่บ้านของคุณจากค่ายเล็กๆ ให้กลายเป็นเมืองยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่รุ่งเรือง ปลดล็อกสิ่งปลูกสร้าง เทคโนโลยี และสิ่งมหัศจรรย์ใหม่ๆ วางกลยุทธ์อย่างชาญฉลาดเลือกเส้นทางระหว่างการฝึกประดิษฐ์ หรือพิชิตเพื่อสร้างวิถีแห่งชนเผ่า ที่ไม่เหมือนใครเข้าร่วมเผ่าอันทรงพลังกับผู้เล่นทั่วโลกแชทแลกเปลี่ยนและต่อสู้ร่วมกันในกิจกรรมต่างๆ ต่อกรกับบอสยักษ์อย่างไดโนเสาร์จักรกลและสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในศึกอันดุเดือด เพื่อคว้ารางวัลระดับตำนานทั้งหมดนี้อยู่ในโลกสไตล์คิวที่สดใส และเต็มไปด้วยเสน่ห์การผจญภัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ของคุณกำลังจะเริ่มต้นสร้างตำนานของคุณวันนี้